مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله عز وجل ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها พี่น้องผู้มีเกียรติผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์มี คุณลักษณะมีคุณสมบัติอันยิ่งใหญ่หลากหลายประการหนึ่งในนั้นก็คือความรู้อันไพศาลของพระองค์ความร่วงรู้ อันเกิดแต่ล่วงหน้าก่อนที่เหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงจะเกิดขึ้น นี่คือเป็นหัวใจของการเรียนรู้และเข้าใจ ให้ลงลึกเกี่ยวกับเรื่องของอัลลอฮฺตะอาลาเพราะถ้าใครก็ตามไม่เข้าใจในเรื่องนี้ก็อาจจะเกิดความสับสนในการดำเนินชีวิตประจำวัน เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นบนพื้นพิภพนี้และในจักรวาลทั้งหมดเหล่านั้นเกิดขึ้นไปแล้วหรือกำลังจะเกิดขึ้นหรือจะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งหมดเหล่านี้อยู่ในความรู้ของพระองค์ แล้วก็พระองค์ได้เอาเรื่องราวเหล่านั้นนะครับบันทึกไว้ในลอฮิลมะห์ฟูซ ซึ่งสิ่งนี้เมื่อถึงเวลามันก็ต้องเกิดเมื่อถึงเวลามันก็ต้องเป็นอันนี้เราเรียกกันเป็นภาษาพื้นๆว่าอัลกอฎอวัลกอดัร หรือเราได้รับข้อมูลจากหลักการนะฮะว่าเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นอัลกอฎอวัลกอดัรนั่นก็คือเรื่อง สิ่งที่พระองค์ได้ทรงรู้ แล้วก็รอบรู้ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นไว้ล่วงหน้าแล้วเอาเหตุการณ์เหล่านั้นนะครับในความรู้ของพระองค์บันทึกไว้ล่วงหน้าเช่นกันก่อนที่พระองค์จะทรงสร้างฟากฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินถึง 50,000 ปีมีหะดีษซอฮีฮ์รายงาน แล้วเมื่อพระองค์ประสงค์สิ่งนั้นก็เกิดเมื่อไม่ประสงค์สิ่งนั้นก็ย่อมไม่เกิดนะตอกย้ำกับพระดำรัสของพระองค์ที่ทรงบอกว่ายัมฮุลลอฮุมายะชะวะยุสบิตพระองค์จะคงนะจะลบอะไรทิ้งเสียก็ได้และจะคงอะไรไว้เสียก็ได้ ยัมฮุลลอฮุมายะชะอัลลอฮ์จะลบก็เป็นพระประสงค์ของพระองค์วะยุสบิต แปลว่าคงอยู่ให้เกิดขึ้น ก็เป็นสิทธิ์ของพระองค์เพราะนั้นจากการบันทึกของพระองค์โทษจากความรู้ของพระองค์อันล่วงหน้าจากการบันทึกของพระองค์เราก็ขยับมาสู่เรื่องของพระประสงค์ของพระองค์ ไม่มีสิ่งใดนะที่เกิดขึ้นในฟากฟ้าและแผ่นดินยกเว้นสิ่งนั้นจะต้องเกิดขึ้นจากการสร้างของพระองค์แม้กระทั่งการกระทำของมนุษย์ คอละกะกุมวะมาตะอ์มะลูน อัลลอฮฺตะอาลาสร้างมนุษย์และสร้างการกระทำของมนุษย์แม้ว่ามนุษย์จะไปประพฤติอะไรยังไงดีชั่วร้ายยังไงการกระทำเหล่านั้นก็ไม่ได้หลุดเลยไปจากการสร้างของพระองค์เพราะในโลกใบนี้ในจักรวาลนี้ในพิภพนี้ไม่มีลาคาลิกอิลลัลลอฮ์ไม่มีผู้สร้างอื่นใดนอกจากพระองค์นี่คือเข้าใจพื้นฐาน พี่น้องครับ สิ่งที่เป็นเหตุการณ์ใน ปัจจุบันนี้ที่ท่านเป็นกังวลกันนักหนาแล้วก็ข่าวก็ตีแผ่กันไปอย่างกว้างขวางนั่นก็คือ หวัดนะไข้หวัดใหญ่ชนิดหนึ่งซึ่งก็มีการอ้างถึงว่า มาจากหมูนะครับสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ ต้องให้ความสำคัญทีเดียวเพราะว่าเกิดขึ้นหรือตรวจสอบได้ไม่กี่วันเนี่ย ปรากฏว่าเมื่อสัก 2-3 วันก่อนก็มีคนเสียชีวิตประมาณ 40-50 คนแต่พอมาวันถัดมานะพุ่งขึ้นเป็น 70-80 คนพอถัดไปกลายเป็น100ตอนนี้ร่วม200นะ แล้วก็มีการแพร่เชื้อไปทั่ว ทุกมุมโลกเพราะว่าติดง่ายมากติดจากการหายใจนะติดจากลมหายใจ ผมได้พยายามติดตามสืบเสาะข้อมูลข่าวสารก็ปรากฏว่า เชื้อไข้หวัดใหญ่เนี่ยมีทั่วไปนะหวัดคนก็เป็นสัตว์ก็เป็นนะ เผอิญว่า เชื้อไข้หวัดนกก็เป็นไข้หวัดใหญ่ชนิดหนึ่งแต่ก็รุนแรงนะครับแต่ปรากฏว่าที่ที่เขาเพาะเชื้อได้พันธุ์ใหม่หรือเป็นแหล่งที่ มีการกลายพันธุ์ก็คือตัวหมูเมื่อก่อนนี้เขาก็ระวังไม่ให้สัตว์ปีกไปอยู่กับหมูนะ แต่ปรากฏว่าไอ้เชื้อตัวใหม่เนี่ยปรากฏว่ามีสายพันธุ์ถึง3ชนิด ตรงนี้แหละครับที่มันแปลกและมันน่ากลัวนั่นก็คือสายพันธุ์ที่อยู่กับคน สายพันธุ์ที่อยู่กับไก่หรือสัตว์ปีกแล้วก็สายพันธุ์ที่เป็นของหมูผสมกันออกมาได้พันธุ์ใหม่ซึ่งรวดเร็วและร้ายแรงนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่แปลกใหม่ สิ่งที่ผมได้พูดไปตอนต้นเรื่องพระกำหนดก็ดีหรืออัลกอฎอวัลกอดัรก็ดีนะครับมันมาเกี่ยวโยงอะไรกับเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้จริงๆแล้วนะครับ เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ย ถ้าณที่อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยพระองค์ทรง บันทึกไว้เรียบร้อยในเลาฮิลมะห์ฟูซเราเองเท่านั้นเองที่ไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นและในห้วงของค่ำคืนไลลาตุลกอดัร ก็เป็นห้วงเวลาของการเปลี่ยน สภาพ ของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในดุนยานี้เพราะฉะนั้น ใครก็ตามที่ได้รับการคุ้มครองจากอัลลอฮฺตะอาลาก็จะพ้นภัย และใครที่ได้รับการทดสอบ ก็จะต้อง มีอันวิบัติไปนะครับเพราะฉะนั้นนบีก็บอกว่าถ้าใครก็ตามได้ขอดุอาในไลลาตุลกอดัรเนี่ยเป็นห่วงเวลาที่จะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพ ของโลกใบนี้ของ ทุกชีวิตในดุนยานี้เนี่ยถ้าอัลลอฮ์ตอบรับก็แปลว่าตลอดปีนะเขาก็จะปลอดภัย ทีนี้พี่น้องครับ แม้ว่ามันจะได้รับการบันทึกมีปรากฏอยู่ในความรู้ของพระองค์อย่างชัดเจนอยู่ในบันทึกของพระองค์อย่างชัดเจนแต่สำหรับเราแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ สำหรับเราแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เพิ่งจะเกิดขึ้นฉะนั้นนะครับ เราหันมาดูว่า ในทางปฏิบัติเนี่ยมุมินมุสลิมควรจะปฏิบัติตนอย่างไรในสถานการณ์ดังกล่าวหนึ่งความเชื่อก่อนเลยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าลาอัดวาวะลาตียเราะห์วะลาฮามะวะลาโกน หลายคนไปเจอหะดีษนี้อาจจะสับสนเพราะนบีบอกไม่มีโรคติดต่อ ลาอัดวาวะลาตียเราะห์ไม่มีนก วะลาฮามะไม่มีนกฮูกวะลาโกนไม่มีผีแปลตรงๆได้แค่นี้ ทีนี้พี่น้องครับ ในคำอธิบายจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ปฏิเสธต้นตอหรือรากเหง้า หรือสิ่งนั้นๆว่าไม่มีอยู่จริงเพราะในหะดีษในทำนองเดียวกันนี้ก็มีอีกลาซอฟัรไม่มีเดือนซอฟัร ถามว่ามีไหมเดือนซอฟัรมีนกฮูกมีไหมมี แต่ความเชื่อต่างๆที่ไปโยงกับสิ่งต่างๆเหล่านี้นั่นแหละคือความผิดถามว่าทำไมคนอาหรับโบราณนั้นนะครับ ก็มองว่าเข้าใจว่าเชื่อว่าเดือนซอฟัรเป็นเดือนแห่ง อับโชคเป็นลางร้าย จริงๆแล้วเดือนมีไหมมีแต่การไปเชื่อเช่นนั้นเนี่ยนบีบอกไม่ใช่ไม่มี เพราะฉะนั้นการที่คนเชื่อเรื่องนกฮูกมาเกาะบนหลังคานกแสกบ้านเรานะว่าคนนู้นจะเป็นคนนี้จะตายนบีก็เลยบอกว่าวะลาฮามะวะลาโกนไม่มีเรื่อง นกที่จะมาบอกว่าคนเป็นคนนู้นตาย แล้วก็นบีบอกวะลาทิยาระทิยาระจริงๆแล้วเนี่ยก็นกอีกเหมือนกันอาหรับโบราณเนี่ยชอบเขาเรียกว่าซัจรุตัยรแปลว่านกเนี่ยมันจะบินไปทางไหนมันจะตื่นอะไรก็เอามาตีเป็น อะไรเอามาทำนายทายทักเรื่องของโชคลาภ นะมีการปล่อยก่อนจะออกจะเดินทางเนี่ยเอานกมาปล่อยถ้านกไปทางนี้ก็เดินตามนกไปแล้วค่อยเลี้ยวไปทางที่เราประสงค์แปลว่าจะพ้นภัยถ้านกบินไปทางขวาเอาก็บินเดินออกไปทางขวาแล้วก็ค่อยวกกลับมาทางซ้ายถ้าเป้าหมายอยู่ทางซ้ายอันนี้ก็เรียกว่าเป็นวิธีการของอาหรับโบราณ ฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับที่บอกว่าไม่มีโรคติดต่อนั้นหมายความว่าด้วยลำพัง โรคนั้นไม่ใช่มันเกิดขึ้นมาเองมันมีผู้สร้าง มันมีอะไรผู้สร้างที่อัลลอฮ์ให้ศักยภาพแก่มันไม่ใช่ตัวมันเองที่จะสร้างตัวมันเองได้ เพราะคนหลายคนไปมองว่าอย่างนี้มันกลายพันธุ์มันอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันสร้างตัวมันเองขึ้นมาอะกีดะห์นี้ยังอยู่ไหมในยุคปัจจุบันก็ยังอยู่นั้น 1,400 กว่าปีนะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราว่าไม่ใช่มันเป็นไปโดยพระประสงค์ของพระองค์มันเป็นไปโดยความรู้ของพระองค์มันเป็นไปโดยการบันทึกไว้ล่วงหน้าของพระองค์และเมื่อพระองค์จะให้เกิดมันก็ต้องเกิดและถ้าไม่ให้เกิด พระองค์ก็ลบสิ่งนั้นออกไปจากบันทึกของพระองค์ทีนี้เมื่อเราได้เข้าใจในทิศทางที่ถูกต้องแล้วในทางปฏิบัติเราจะทำอย่างไรมีหะดีษบทหนึ่งนะครับแม้ว่าจะมีนักวิชาการบางส่วนนะอาจจะมองว่าเป็นสายรายงานที่ไม่แข็งแรงนักอย่างเช่นฟิรูมินัลมัจซูมกะมาตุฟิรูมินัลอัซัด จงห่างจากคนที่เป็นโรคเรื้อนโรคฝีดาษสมัยก่อนเหมือนอย่างกับท่านห่างจากสิงโตนะอันนี้ก็เป็นการบอกถึงวิธีการ ท่านอุมัรอิบนุค็อฏฏอบนะครับท่านได้สั่งให้ คนที่อยู่ในเมืองที่เกิด อหิวาตกโรค ห้ามออกนอกเมือง และห้ามคนอื่นเข้าไปยังเมืองนั้น ถามว่าทำไมหรือ ก็ไหนว่าเป็นพระประสงค์ไม่ใช่หรือไหนว่าเป็นการบันทึกไว้ล่วงหน้าไม่ใช่หรือไหนว่าเป็น สิ่งที่จะต้องเกิดมันก็ต้องเกิดไม่ใช่หรือถูกต้องครับแต่ปัญหาก็คือว่า สำหรับท่านยังมีตัวเลือกสำหรับท่านยังมีเหตุและปัจจัยที่จะมาช่วยป้องกันมิให้ท่านต้องประสบเคราะห์กรรมเหล่านี้ ศาสนาแม้ว่าจะให้เราเชื่อในเรื่องสิ่งต่างๆเหล่านั้นแต่ศาสนาก็บอกกับเราเช่นกันว่าอัลอัคซุบิลอัสบาบก็ถือเรื่องเหตุและปัจจัยเหมือนกับว่าถ้าเราอยากจะมีลูกเราก็ต้องแต่งงานฉันใดก็ฉันนั้นเป็นเรื่องเหตุและปัจจัยเมื่อต้องการอิ่มก็ต้องกินนอนหลับและให้อิ่มเป็นไปไม่ได้เพราะนั่นผิดพระกำหนดของพระองค์ เพราะนั้นการที่อยากจะให้พ้นภัยก็ต้องรู้จักป้องกันเป็นหนึ่งในกำหนดเป็นหนึ่งในบันทึกของพระองค์เพราะนั้น คุณต้องการอยากจะปลอดภัยคุณก็ต้องระวังภัยและวิธีการระวังภัยนะครับจากศาสนากำหนดไว้เบื้องต้นนะหนึ่งออกให้ห่าง แล้วก็อย่าไปเกือกกลัว นะกับคนที่ มีโอกาสเสี่ยงที่จะติดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มาตรการมาตรฐานต่างๆถ้าหากเราเดินตามกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์แล้วเนี่ยรับรองว่าอินชาอัลลอฮ์นะเราก็จะปลอดภัยได้ระดับหนึ่งสุดท้ายนะครับ ก็คือการวิงวอนขอต่อพระองค์ผมเคยพูดอยู่เสมอๆนะครับในหลายวาระและหลายโอกาสว่าเบื้องบนนั้นเป็นผู้บันทึกเป็นผู้กำหนดเป็นผู้ให้เกิดแต่เบื้องล่างก็คือมนุษย์นะเป็นผู้วิงวอนเป็นผู้ร้องขอนะอะไรที่อยากได้ก็ขออะไรที่กลัว นะที่ไม่ต้องการจะประสบพบเจอก็ต้องขอนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยเปรียบอุปมาให้เห็นเป็นภาพว่าระหว่างตักดีรของพระองค์ที่มาจากฟ้า กับดุอา นะของบ่าวของพระองค์ที่ขึ้นไปจากดินเนี่ยสู้รบกันอยู่บนฟ้า เหมือนทำสงครามกัน เหมือนทำสงครามกัน เพราะนั้นถ้าใครที่ไม่ส่งทหารออกไปรบเลยนอนอย่างเดียวไม่วิงวอนไม่ขอไม่ป้องกัน ก็ไม่มีหลักประกันอะไรว่าจะประสบเคราะห์กรรมหรือไม่อย่างไรหรือพูดอีกในหนึ่งก็คือว่า เป็นชีวิตที่ประมาทและเป็นชีวิตที่พร้อมที่จะได้รับบาลอทุกเมื่อทุกอย่าง นั่นนบีถึงบอกว่า กำหนดของพระองค์หรือการบันทึกของพระองค์หรือความรู้ของพระองค์ที่อยู่ในเลาหิลมะห์ฟูซเมื่อถึงเวลามันต้องเกิดเมื่อถึงเวลามันต้องเป็นเมื่อถึงเวลามันต้องดำเนินไปแต่ในทางกลับกันพระองค์ก็สั่ง ให้เราวิงวอนขอต่อพระองค์เพราะฉะนั้นดุอาของเรา กับพระกำหนดของพระองค์ที่อยู่บนฟากฟ้าโทษ ดุอาของเราจากพื้นดินที่ขึ้นไป และ เลาหิลมะห์ฟูซที่มีสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเมื่อมาปะทะกันมาเจอกัน ก็อยู่ที่พระองค์จะ อนุญาตหรือไม่ ถ้าอัลลอฮ์อนุมัติว่าให้เว้นภัยนี้ไปจากตัวเราเราก็ปลอดภัยแต่ถ้าพระองค์บอกไม่นะแม้ว่าเราจะไม่ขอแม้ว่าเราจะขอนะมันก็ต้องประสบพบเจอแต่เมื่อถึงเวลาที่จะต้องประสบพบเจอ เราก็ สำนึกนะว่านั่นคือเป็นพระประสงค์ของพระองค์เราก็จะไม่โวยวายไม่ตีโพยตีพายแต่ในฐานะบ่าวผู้จงรักภักดีเมื่อพระองค์ทรงใช้ เพราะทั้งหมดมาจากพระองค์ฟะกุลลุมินอินดิลลาห์นะคำสั่งที่ขอ วิงวอนปกป้องมาจากใคร มาจากอัลลอฮฺตะอาลาบาลอต่างๆที่ถูกบันทึกไว้ล่วงหน้า มาจากใคร มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนั้นมาจากแหล่งเดียวกัน ไม่ได้แปลว่าเราหนีจากโรคภัยไข้เจ็บเราป้องกัน แปลว่ามาจากเราเปล่ามาจากคำสั่ง ดาวูลิคุลลิดาอินดาวะจงรักษาเพราะทุกโรคมียา นะอันนี้ก็มาจากเบื้องบนมาจากคำสอนที่ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกกับเราเพราะนั้นทั้งหมดฟะกุลลุมินอินดิลลาห์ทั้งหมดมาจากไหน มาจากอัลลอฮฺตะอาลาเพราะนั้นเหลือแต่เราเท่านั้นเองว่าจะประพฤติปฏิบัติจะรักษาเนื้อรักษาตัวแค่ไหนอย่างไรหนึ่งในนั้นก็คือระมัดระวัง สองก็คือวิงวอนขอต่อพระองค์ ทุกเช้าทุกเย็นวันหนึ่งทั้ง5 ครั้ง ขอให้เราพ้นบาละพ้นบาลอพ้นวิกฤตเหล่านั้นและในทำนองเดียวกันเมื่อขอแล้วก็ต้องประพฤติตนให้เหมาะกับดุอาที่เราขอสิ่งนี้เป็นของคู่กันเราบอกอยากให้ร่ำให้รวยแต่ขี้เกียจนอนสันหลังยาว อย่างนี้เรียกว่าขออย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่ง หรือว่าอยากจะได้สุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง <coughs> ขอจังแต่ไม่เคยดูแลสุขภาพเลย โทรมตัวเองทำร้ายตัวเองอย่างนี้ก็เรียกว่าขออย่างทำอย่าง เพราะฉะนั้นในทำนองเดียวกันขอเลยว่าอยากจะได้ทางนำอยากได้ความถูกต้องนะครับปากขอเหลือเกินแต่ไม่เคยหาความจริงอะไรให้กับตัวเองเลยปิดหูปิดตาตัวเองไม่ยอมรับรู้รับเรียนไม่ยอมรับรู้รับฟังพี่น้องครับปากอย่างทำอย่างเพราะนั้นไม่สำเร็จผลไม่สำเร็จผลนั้นถ้าอยากจะให้สำเร็จผลในเรื่องความรู้ความเข้าใจต้องการไหมต้องการ เราก็ขอแล้วอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมขอเรา นำเราสู่หนทางเที่ยงตรงว่าคนที่จะอยู่ในฮิดายะห์ได้พี่น้องครับ ไม่ใช่จู่ๆแล้วเนี่ยอัลลอฮ์มาจับยัดไว้เฉยๆไม่ใช่ต้องเริ่มต้นจากใคร จากตัวเราที่มีความประสงค์อยากจะได้ทางนำอยากจะได้ความถูกต้องพออยากได้ปุ๊บเราก็ขอขอปุ๊บเราก็ทำแสวงหาฟังศึกษาในทำนองเดียวกัน สุขภาพพลานามัยพี่น้องครับโรคภัยไข้เจ็บมันอยู่ที่ไหนเราก็ไม่ไปสุ่มเสี่ยงกับมันอะไรที่เขาบอกว่าอันนี้เป็นปัจจัยเป็นเหตุที่จะพาไปสู่การติดเชื้อเราก็เว้นห่าง ในทำนองเดียวกันถ้าป้องกันได้เราก็หาอยู่หายาหาวัคซีนมาและเหนือกว่าอะไรทั้งสิ้นนั่นก็คือยารับยารับยารับขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อทำเมื่อขอเมื่อทำนะสิ่งนี้ถึงจะเป็นหลักประกันเป็นตัวประกันได้อย่างชัดเจนพี่น้องครับนี่คือทั้งหลักอะกีดะห์พื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องวิบัติภัยต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นว่ามันมาจากไหนอย่างไรทั้งวิธีป้องกันจากตัวเราเองว่าเราจะมีโอกาส นะสุ่มเสี่ยงไหมแล้วก็จะมีโอกาสปลอดภัยไหมนะอันนี้ก็ได้อธิบายในเวลาอันจำกัดแต่ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะให้พี่น้องได้ ช่วยกันติดตามดูว่ามันเมื่อก่อนนี้ผมเองนะก็มีคนมาถามผม ว่าอาจารย์มันมีหะดีษอยู่บทหนึ่งใช่ไหมบันทึกโดยบุคอรีมุสลิม บอกว่ายังซิลุอิบนุอาดัม ฟีอาคิรซะมานแปลว่าลูกขอโทษ อีซาบนุมารยามไม่ใช่อิบนุอาดัม ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามจะกลับมาสู่โลกนี้จะกลับมาสู่โลกนี้ มาทำไมพี่น้องครับมาโดยภารกิจหลายอย่าง สิ่งที่กำลังจะกล่าวถึงนี้ก็คือหนึ่ง ยักตุลุลคินซีรวะยุกัสซิรุสศอลีบเอาแค่สองข้อ หนึ่งจะมาฆ่าหมูทิ้งก็มีคนถามว่ามันบาปอะไรกับหมูหมูมันมีผิดอะไรอะไรต่อมีอะไรซึ่งเมื่อก่อนผมก็ตอบไม่ได้แต่ผมเชื่อ ผมก็ตอบไม่ได้ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเอาหมูเขาไม่ให้กินก็แค่นั้นนะที่เรารู้ฮารามเพราะอาจจะมีคนไปละเมิดไปอ้างว่า ก็อธิบายได้ระดับหนึ่งก็คือว่าท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามก็ไม่ได้ใช้ให้ใครกินหมู และก็ห้ามการกินหมู แต่เสร็จแล้วคนในยุคหลังก็มาบิดเบือนว่าคริสเตียนกินหมูได้ก็อาจจะเป็นด้วยเหตุนี้หรือเปล่าแต่วันนี้พี่น้องครับเห็นเค้าลาง นะเหตุผล ที่จะนำไปสู่การ สังหารสุกรหรือฆ่าหมู พี่น้องครับวันนี้ก็ แม้แต่ WHO นะฮะ WHO เนี่ยองค์การอนามัยโลกเนี่ยก็ต้องยอมจำนนกับธุรกิจเพราะธุรกิจบอกว่าไม่ได้มาบอกว่าไข้หวัดหมูขายหมูไม่ออกธุรกิจท่องเที่ยวก็เจ๊งนะฟาร์มหมูอีกมากมายเลยต้องเปลี่ยนเป็น ไข้หวัดใหญ่ 2009 H1N1 โอ้เรียกยากตาย คนไทยเมื่อกี้ฟังข่าวมาก็สับสนไม่รู้จะเรียกอะไร นะถ้าไปบอกไข้หวัดเม็กซิโกเดือดร้อนอีกก็ไม่ยอมนะเพราะนั้นวันนี้พี่น้องครับปรากฏว่ามีข้อเท็จจริงอยู่ข้อหนึ่งซึ่งน่า พิศวงมาก ในแต่ละสปีชีส์หรือในแต่ละ สายพันธุ์ของ สรรพชีวิตที่อยู่บนโลกนี้ก็จะมีศัตรูโดยธรรมชาติต้องว่าอย่างนั้นก็คือโรคภัยไข้เจ็บ จะเป็นมนุษย์ก็มีไวรัสที่เจาะจงเล่นงานเฉพาะมนุษย์ จะเป็นสัตว์ก็จะมีเฉพาะไวรัสที่เจาะจงเล่นงานสัตว์ ก็อยู่อย่างนี้มาช้านานนะครับ แต่เผอิญว่ามันเป็นเรื่องแปลกว่า ถ้า ไวรัสตัวใดก็แล้วแต่นะครับ คนก็ไม่ติดจากไก่ไก่ก็ไม่ติดจากคนเดิมทีนะฮะเดิมทีแต่พอไก่เนี่ยหรือนกเนี่ยไวรัสของนกเนี่ย ไปติดหมูเข้า เนี่ยหมูรับยังไม่พอไวรัสที่อยู่ในตัวมันเนี่ยปกติก็ไม่ติดใครอยู่แล้ว ได้เกิดผสมข้ามสายพันธุ์แปลว่าคนเป็นหวัดไปติดหมูได้ไหมได้แต่หวัดหมูไม่ติดคน แต่พอติดหมูปุ๊บก็ ไปผสมข้ามพันธุ์อีก ไอ้ตัวพันธุ์ใหม่ที่ผสมมาจากในหมูเนี่ยมันผสมกันเองนั่นแหละไอ้ตัวนี้ร้ายแรงมาก ออกมาแต่ละทีสะดุ้งสะเทือนไปทั่วโลกเพราะนั้นวันนี้ก็คงจะเป็นคำตอบลางๆนะที่บอกว่าคงจะใกล้กิยามะฮ์เข้าไปหนึ่งอย่างละสองเหตุผลที่ว่าเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเอาไม่อยู่นะฮะ ถ้าองค์การอนามัยโลกเอาไม่อยู่ก็ดีหรือเกิดมีการระบาดหนักขึ้นไปจนกระทั่งก็ต้องมีเหมือนการฆ่าไก่นั่นแหละ ก็คงจะมีการฆ่าหมูกันอย่างเอิกเกริก ซึ่งน่ากลัวนะครับทีนี้ถามว่าพี่น้องเป็นกังวลไหมไม่ เราไม่มีความกังวลอะไรทั้งสิ้น อะไรจะเกิดนะฮะ ก็เป็นเพราะพระประสงค์ของพระองค์เราไม่ได้ตื่นเต้นตกใจชาวโลกก็อาจจะกังวลแต่สำหรับเรานะไม่ได้มีความกังวลหนึ่ง รู้จักป้องกันตัวเอง วิธีการที่จะป้องกันไม่ให้ไปติดเชื้อสองวิงวอนขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากให้มากถ้าท่านกลัว และถ้าเกิดขึ้น ท่านเป็นคนดีท่านมีอีมานก็เป็นบททดสอบแม้กระทั่งหนามตำเท้าท่านนบีบอกว่าไง อัลลอฮฺตะอาลากอฟารัลลอฮุละฮัตตะชาวกะยุชากุบิฮา หนามมาทิ่มมาตำท่านเจ็บท่านป่วยท่านปวด แล้วท่านรู้สึกริฎอพึงพอพระทัยโทษพอใจในพระประสงค์ของพระองค์ไม่โวยวายนะไม่กล่าวหาไม่โจมตีไม่คิดร้ายคิดชั่วต่อพระผู้เป็นเจ้า ความไม่ดีที่ประสบแก่เรานั้นกลายเป็นดีทั้งหมดเลยดีตรงไหนดีตรงที่ว่าเป็นการลดหย่อนผ่อนโทษซึ่งเราเองก็ไม่รู้ไม่เคยบันทึกไว้ว่า ในอดีตเคย อกตัญญูต่อบิดามารดาไว้เท่าไหร่ เคย ทำร้ายจิตใจคนอื่นไว้เท่าไหร่ทั้งทางตรงทางอ้อมเคยกินในสิ่งที่ต้องห้ามไปเท่าไหร่นะทั้งที่รู้และทั้งที่สับเพร่า เราไม่รู้เราไม่เคยจดเราไม่มีทะเบียน แต่สำหรับพระองค์แล้ว อาลาลียามีนวะอาลาชิมานขอย มีมาลาอิกะห์ทั้งซ้ายทั้งขวาบันทึกอยู่ตลอดเวลา ลายะซุบู แปลว่าไม่มีสิ่งใดเล็ดลอดหลุดพ้นไปจากอะไร มินอิลมิฮิชัยอาไม่มีสิ่งใดจะเล็ดลอดไปจากอิลมูของอัลลอฮฺตะอาลาพี่น้องครับเพราะฉะนั้นถ้าอะไรมาประสบพบเจอแก่เรา ก็อย่าไปตีโพยตีพายว่าเอ๊ะทำไมคนดีต้องประสบพบเจอนะเป็นบททดสอบแต่ถ้าเป็นคนเลว โอกาสที่จะเตาบะห์โอกาสที่จะทำดีก็สั้นลงและก็เกือบไม่มีอันนี้เป็นนิกมะเพราะนั้นมีศัพท์อยู่สองคำพี่น้องครับจำไว้แม่นมั่น คนเลวประสบเหตุร้ายเรียกว่านิกมะ นิกมะแปลว่าการเอาคืน เป็นการเอาคืนจากครั้งหนึ่งให้โอกาสให้เวลา แต่ว่าไม่คิดจะกลับเนื้อกลับตัวไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงเมื่อเกิดประสบภัยเคราะห์กรรมอะไรขึ้นมาล้มหายตายจากไปอย่าง เร็วจีหรืออย่างรวดเร็วเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะแก้ไขอะไรได้เรียกว่านิกมะนิกมะทุน แปลว่าเอาคืนหรือแก้แค้นหรือลงโทษอย่างสาสมก็ได้แต่ถ้าเกิดเป็นคนดีมีอีมานไม่ได้แปลว่าจะไม่เจอไม่ได้แปลว่าจะไม่โดนไม่ได้แปลว่าจะอาจจะไม่พบอาจจะเจออาจจะโดนอาจจะพบก็ได้แต่นั่นเรียกว่าเนียมะ เป็นพระเมตตาของพระองค์ เพราะนั้นมองได้สองมุมนบีก็จึงบอกอาจบัลลิอัมริลมุมิน แปลกเหลือเกินเรื่องของผู้ศรัทธานั้น แปลกอาจบัลลิอัมริลมุมินอิซาอัซาบะฮู ดรอซบร เมื่อเกิดโรคภัยพิบัติความเจ็บป่วย ความเดือดร้อนเขาจะไม่โวยวายเขาจะอดกลั้น และเขาจะมีความขันติมีความอดทน ฟะซาลิกะค็อยรุลละนี่ก็ดีสำหรับเขา แต่ถ้าเกิดว่าเจอกับสิ่งที่ดีๆนะครับ สิ่งที่ เป็นประโยชน์สิ่งที่เป็นคุณนะอิซาอัซอบะฮุซัรรออิซาอัซอบัตฮุซัรรอเมื่อความดี อะไรที่ทำให้ชื่นใจนะ ชะกรไม่ลืมตนไม่ลืมตัวขอบคุณอัลลอฮฺตะอาลาเพราะนั้นวันนี้พี่น้องครับท่านไปส่องกระจกดูกลับไปที่บ้าน ท่านดีกว่าคนสักกี่ล้านคน ใบหน้าท่านสุขภาพท่าน ทรัพย์สินท่านทั้งหมดเหล่านี้ เป็นพระมหากรุณาธิคุณของอัลลอฮ์ใช่หรือไม่ และถ้าเป็น พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ให้ท่านอย่างเหลือล้นแล้วไฉนเลยท่านยังเนรคุณพระองค์อยู่ ไฉนเลยท่านยังไม่รำลึกถึง พระเมตตาของพระองค์ฉะไหนเลยท่านยังทรยศยังแข็งขืนยังดึงดันยังดื้อด้านยังไม่โค้งคารวะยังไม่นอบน้อมสุญูดต่อพระองค์ และวันที่เมื่อท่านเจอกับ เคราะห์กรรมเหตุเพศภัยแล้วท่านก็บอกว่ายารับยารับเพิ่งจะมายกมือเอาตอนนั้นนะพี่น้อง อันนี้เป็นคนที่น่าสมเพชเวทนาหรือเป็นบุคคลที่น่าสมน้ำหน้าอย่างยิ่ง ถ้าว่าท่านขอแล้วอัลลอฮ์ไม่ตอบรับก็อย่าไปโกรธอย่าไปเคืองเพราะล้วนแล้วแต่เรานั้น กุฟรุนเนียมะปฏิเสธเนียมัตของพระองค์มาโดยตลอดเพราะสิ่งที่เราได้ปฏิบัติเพื่อพระองค์นั้นน้อยเหลือเกินกับสิ่งที่พระองค์ทรงให้แก่เราสรรพสิ่งทั้งหลายอยู่ในโลกนี้นั้นฟะทบิรูยาอุลิลอับซอรเอามาเป็นอิบเราะห์เอามาเป็นข้อคิดเอามาเป็นข้อเตือนใจได้ทั้งหลายทั้งปวงมีคนตาบอดก็เพราะเราตาดีมีคนแขนด้วนเรา แขนดีมีคนหูหนวกแต่เราหูได้ยินนะมีคนที่พิการแต่เราปกติเพราะฉะนั้นทั้งหมดเหล่านี้ไม่ใช่เนียมัตกันนั้น พี่น้องครับมีผู้ใหญ่บางท่าน พูดไปน่าคิดมาก มีคนโวยวายได้ลูกมาอุ้ยลำบากแย่แล้วต่ออะไรนะยากจนมีลูกก็บอกว่า ขอซื้อลูกตาลูกสักดวงสิสักแสนเอ้ยไม่เอาอ่ะนั่นแสดงว่าแพงกว่าแสนใช่ไม่ใช่ ฉะนั้นคนคนหนึ่งเนี่ยมีราคามากมหาศาล ไม่ใช่แปลว่าเป็น สิ่งที่จะมาบั่นทอนความสุขของเรา ลองสิครับว่าเขามาขอซื้อศีรษะลูกเราสมมติว่าอย่างนี้ ศีรษะให้ล้านหนึ่งเราก็ขายไม่ได้แสดงว่าราคาเกินล้าน เพราะนั้นถ้าลูก10 คนคุณมีมากกว่า10 ล้านแล้วนะเพราะหัวเดียวเนี่ยไม่ขายอยู่แล้วล้านหนึ่งฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับ <coughs> หากเราคิดอีกมุมหนึ่งนั่นคือเนียมะห์อันยิ่งใหญ่ ในเวลาเดียวกันคนที่มืดบอดต่อหลักการก็มองว่านั่นคือ ภาระนั่นคือ ทุกข์ยากนั่นคือความแร้นแค้น วันนี้มุมินต้องมองเป็นและเข้าใจเป็นสรุปว่า สิ่งจะเกิดขึ้นล้วนแล้วแต่อยู่ในบันทึกของพระองค์เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงรู้ล่วงหน้า เราไม่รู้ท่านผมใคร โง่เท่ากัน อีกชั่วโมงนึงจะเกิดอะไรขึ้นผมก็ไม่รู้ท่านก็ไม่รู้เพราะฉะนั้น คำว่าอวดดีอวดเก่ง คำว่า เหนือกว่าคนอื่นจึงไม่มีในวิสัยของผู้อีหม่านศรัทธาต่อพระองค์ก็ขอฝากไว้เท่านี้เราเท่ากันเราเป็นบ่าวของพระองค์เท่ากัน เพราะอีก5 นาทีข้างหน้าก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นที่ไหนอย่างไรเรามืดบอดเป็นคนตาบอดแต่ถ้าเราอยากจะสว่างก็เอาคัมภีร์ของพระองค์เอาสุนนะของท่านนบีของพระองค์เอาศาสนาของพระองค์นำทางเป็นแสงสว่างตรงนี้แหละครับที่ใช้คำว่านูร ที่อัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์ประทานนูรลงมาแสงสว่างลงมาเพราะเรามืดบอดเราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นก็ขอฝากไว้อะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม